พี่ทราย
ว่าไงจ๊ะน้องอุ้ม
ตอนนี้ MU-X ของเรามีรุ่นใหม่ เป็นรุ่นพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่า MU-X Phantom
แน่นอนเลย
Phantom อ่ะมันออกเสียงว่า Phantom อะไรก็แล้วแต่
อ่ะ
Phantom ประมาณนี้ก็แล้วกันอ่ะภาษาไทย
ภาษาไทยเอ้ยเมื่อกี้เราไม่ใช่ภาษาไทยนะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ Phantom นะคะอ่ะอุ้มก็เลยอยากทราบว่าเจ้า
น่า
MU-X Phantom ตัวพิเศษที่ออกมาใหม่เนี่ย มีสีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมาบ้างอ่ะ
มีสองสีเท่านั้น
อืม
ที่ลูกค้าอยากได้นะคะก็จะมีสีขาวโดโลไมท์
อ่า
และก็สีเทาไอลาโอเพกนะคะสองสีนี้
สีเทาไอลาโอเพก
ใช่
อันนี้คือมีเฉพาะ Phantom เท่านั้นเนาะ
ใช
เพราะว่าสีขาวมุกโดโลไมท์นี่คือมันมีที่เราเคยเห็น
่ใช่ มีมีทุกรุ่นอยู่แล้วในตัวมิวนะคะถ้าอย่างเงี้ยน้องอุ้มสงสัยแล้วน้องอุ้มยังไม่เคยเจอถูกไหม
อยู่แล้วอ่า ใช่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 
จริงๆแล้วตัวนี้เริ่มเปิดตัวมาและลงโชว์รูมวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง
อ่าวันที่สี่นี้เองนะคะ
ใช่ ก็ลูกค้าท่านใดอยากจะมาดูรถที่โชว์รูมมาได้เลยแต่เดี๋ยววันนี้พี่ทรายจะพาน้องอุ้มไปดูสองสีนี้ว่ามีอะไรแตกต่างและดุดันมากแค่ไหน
ไปไปไปดีกว่าเพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยรุ่นพิเศษมีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่นอกจากสีแล้ว
ไปไหม
ไปดูกันดีกว่า
ไปเป็นไงคะน้องอุ้มล้อตัวใหม่ของเราที่เปลี่ยนแปลงมาจากตัวเดิมเงาดำเลย
โอ้ยเงาจริงค่ะพี่ทรายดูรูปเลย ปกติจะเป็นสี two-tone เนาะเจ้าเจ้าตัว Ultimate ตัวปกติ แต่นี้เป็นสีดำเงาเลย
ใช่ ใช่ตัวนี้เขาเรียกว่า Go Black เลย
Glow Black นะคะอันนี้ดำเงาเลย เข้มดุดันจริงค่ะ เขาดูแบบเข้มขึ้นดุขึ้น
ไปพาไปดูที่ต่อไป
ไปค่ะ
น้องอุ้มเข้ามาในรถแล้วรู้สึกว่าอะไรเปลี่ยนแปลง
รู้สึกถึงความเข้ม
นี่
เข้มแล้วก็ความได้ขาวตัดกับเอ่อหนังสีดำ เพราะปกติคันเดิมรู้สึกจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะพี่สาย
ใช่นี่แหละค่ะความดุดันเพิ่มขึ้นมาจากที่ลูกค้าเรียกร้องสีนี้กันเข้ามาและแล้วเราก็ทำตัวนี้กันขึ้นมาเป็นสีพิเศษและในรุ่นพิเศษของเจ้าตัว
อื ม
Ultimate Phantom หน่อยสิ
Phantom นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะ Coolmax ด้วย แล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำด้วยค่ะ เดินได้ขาวพี่ทราย
นั่น
สวยสวยจริง
ไป
แผงประตูด้วยหรือเปล่าน่ะพี่ทรายเท่าที่เห็นน่ะ ใช่ไหม
ใช่เลยจ้ะภายในจะดำหมดเลยก็ทำให้ดูดุแล้วก็เข้มขึ้นนะคะนั่งสบายไหมคะน้องอุ้ม
อืม สบายมากค่ะ เพราะว่าเออรถตากแดดนี่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเบาะ Coolmax ค่ะ ระบายความร้อนได้ดีอ่า
อ่าไป อ่ะอุ้มเป็นยังไงบ้างที่พี่สายพาไปชมด้านหลังของเราสองคันนี้
โอ้โห
สวยไหม
ก็ว้าวอยู่นะคะพี่ทรายที่แบบว่ามีรุ่นพิเศษเพิ่มขึ้นมา ก็คือด้วยความดุดัน
ใช่ เพราะว่าตัวนี้ทำพิเศษขึ้นมาจริงๆสำหรับลูกค้าที่อยากได้เป็นภายในโทนดำและที่สำคัญนะคะ ในตัวล้อดำขึ้นมาและเงาดุขึ้นมาทันที
ใช่ เพราะว่าล้อเนี่ยช่วยเพิ่มให้ตัวรถของเจ้า MU-X เนี่ยดูดุดำเข้มขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นสี Gold Black ใช่ไหม่อ่า
ใช ใช่
ดำเงาจากเมื่อก่อนที่จะเป็นสี two-tone จะดู soft ๆนะคะ
ใช่ แล้วก็วันนี้เราก็แนะนำกันคร่าวๆประมาณนี้ แต่ถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะมาชมรถตัวจริงๆเลย และอยากเจอเราสองคนนะคะ มาได้ที่ไหนคะน้องอุ้ม
มาที่โชว์รูม โชว์รูม ISUZU เมโทรราชพฤกษ์นะคะ ฝ่ายขายออนไลน์ได้เลยค่ะ ก็คืออุ้มกับพี่สายก็ประจำอยู่ที่ฝ่ายขายออนไลน์นะคะ หรือว่าจะติดต่อมาหาพวกเราก่อนได้ที่ของอุ้มนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ค่ะ
และของพี่ทรายนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า เก้า สาม หก สี่ หก นะคะ การช่องทางการเดินทางมาที่โชว์รูม ISUZU เมโทร ออนไลน์นะคะ มาจากทางไหนน้องอุ้ม
ก็อยู่บนถนนราชพฤกษ์นะคะ ก่อนวงเวียนพระรามห้านะคะ หรือว่าโชว์รูมเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ The Walk ราชพฤกษ์ค่ะ
มาถึงหน้าโชว์รูมขับตรงไปด้านในเลยนะคะ ก็จะมีตู้กระจกและมีป้าย ISUZU เมโทรออนไลน์แล้ว
เห็นชัดเจนเลยค่ะ
เห็นชัดเจนด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะบอกได้เลยว่าฝากช่องทางการติดต่อของเราสองคนได้ที่ช่องทางนี้เลย
ฝากด้วยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าอุ้มกับพี่สายจะพาไปชมอะไร
ไปชมรถรุ่นอะไรกันอีก วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect.